อะไรอ่ะ Desert King เหรอ
Desert King
โอ้ย
มันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ได้ อัดปุ๋ยอัดแต่น้ำ
วันนี้ขนาดไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับนี่เพื่อนๆ
นี่จะเป็นน้อยหน่าทุเรียน
น้อยหน่าทุเรียน นะต้นใหญ่กันมากเลยเพื่อนๆสูงสวย
อันนี้เลดอิสราเอลปีที่ว่าทำเป็นแปลงหนึ่งเลย อันนี้ก็
เออ
หรูจุนสือพวกเพชรเขียวสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยต้น อันนี้สับปะรดต้นแม่ จะมี เนเวอร์น้อยหน่าเนเวอร์ทุเรียน ออสเตรเลีย หรือว่าเชอรี่โมย่า
เชอรี่มอย่าโอ้
ก็ไอพวกนี้ก็ติดลูกง่ายอยู่ เพราะว่าในถุงดำก็ติดอยู่นะ อย่างแรกเลยที่ได้คืออัตราการติดมากขึ้น แล้วก็ผลนี่ยังไงก็สวยแน่นอน
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวน Wasanadee นะครับวันนี้นะฮะเราได้
มาอีกแล้ว
วันนี้เราได้มีโอกาสมา เยี่ยมนะครับชมในส่วน วันนี้เรามีโอกาสได้มาเยี่ยมชมสวนคุณคริสอีกครั้ง หลังจากที่ เกือบปีมั้ง นะนี่ครับคุณคิด
เกือบปี
นี่ครับอันนี้อยู่ที่คุณคิดนี่มาเจอกันอีกแล้วเนาะ <laughs> น่าจะเกือบปีครับผมแล้วก็ดู อวดเขาหุยดิด เฮ้ยอย่าบอกนะหูกวางกินผล
ใช่ใช่
เฮ้ย <laughs> ทำไมมันโตเร็วขนาดนี้อ่ะ
ก็คงจะเป็นหน้าฝนด้วยละมั้งอายุมันได้ด้วยแหละมันก็เลย
โหตอนนั้นมายังแบบแค่เมตรกว่าอีกนะเนี่ย
ประมาณนั้น
พุ่งพรวดพรวดพรวดเลย อ่ะวันนี้ไม่ใช่ประเด็นอะไรวันนี้คือที่เราเข้ามาเยี่ยมนะครับ ก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่าคุณคริสนะครับก็เน้นเกษตรปลอดสารพิษนะครับแล้วก็เป็นส่วนที่อยู่ใจกลางเมือง อาจจะไม่ได้กลางมากอะเอาง่ายว่าอยู่ในกรุงเทพอะแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าเขตใกล้เคียงอยากกินผลไม้นะครับที่ปลอดสารจริงๆนะครับเรียกว่าปลอดสาร 100% เลยก็ว่าได้นะฮะ แล้วก็ รสชาติผลไม้ที่มีคุณภาพนะครับ นะเราก็จะมาเจอคุณคริสนี่โอ้ คือที่มาเนี่ยเพราะว่าหนึ่ง นะมีการอัปเดตคือคุณคริสได้สร้างโรงเรือนเพิ่มนะครับเพื่อที่จะทำผลไม้ต่างๆนะครับ ออกมาให้เพื่อนๆนะฮะที่สนใจอยากทานหรือว่าอยากได้กิ่งพันธุ์ ไป ปลูกที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถติดต่อคุณคริสได้เหมือนเดิมนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ FC ท่านไหน นะฮะที่เคยซื้อเคยรู้จักก็นี่เลย ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปเขาก็นี่แหละ อัปเดตล่าสุด2โรงเรือนใหญ่ๆแบบสวยๆเลยอ่ะ โอ้สวยมาก วันนี้พอจะบอกได้ไหมว่า จักบาท ชุดนี้
62,000ถึง67,000นะครับ แล้วแต่
ทั้งสองเหรอ
ใช่
เอ้ยก็ถือว่าราคาถูกกว่าเก่าเยอะเลยนะ
ก็
ถูกลงกว่าสมัยก่อนไหม
น่าจะด้วยราคาต้นทุนและการผลิต
ที่
demand supply ที่เขาผลิตของมามันก็ประมาณนั้น
มัน มันเริ่มเยอะแล้วแล้วก็
ใช่และคู่แข่งเขาก็เยอะไง
อ่า
และอีกอย่างอันนี้มันก็เป็นรูปแบบบริษัทชัดเจนไงที่เขาทำผลิตโรงเรือน
เออสวย สวยมากมีแมลงด้วยปลอดสารจริงหน่อยเดี๋ยวตายต๊อกต๊อกต๊อกอยู่ไอ้ตัวเนี้ย
หลงเข้ามา
<laughs> โอเคตอนนี้คุณโรงนี้นี่ส่วนมากเป็นอะไรครับคุณคริส
มะเดื่อครับมะเดื่อฝรั่งเป็นหลัก
มะเดื่อฝรั่งเป็นหลัก
ใช่เพราะว่ามันทำผลทั้งปีเนาะมันก็ต้องแบบให้ตัวผลมันได้มาตรฐานหน่อย ประมาณนั้นเพราะว่าถ้าเกิดมันผลไม้อะไรก็ช่างถ้าโดนฝนมันก็จะไม่ค่อย
อ๋อ
work
ถ้าทำผลขายอะเนาะ
ใช่ใช่
อืม มีมะเดื่อด้วยแล้วก็เท่าที่เห็นนะครับ มีน้อยหน่าด้วยนะ น้อยหน่าเป็นน้อยหน่าอะไรอะครับ
น้อยหน่าไต้หวันครับ
น้อยหน่าไต้หวัน
ตัวนี้จะเป็นน้อยหน่าทุเรียน
น้อยหน่าทุเรียน
ใช่ใช่น้อยหน่าทุเรียนก็ใบมันก็จะไม่ค่อยเหมือนบ้านเราเท่าไหร่ กลิ่นมันก็จะค่อนข้างแรงหน่อยกลิ่นไอตัวใบมันนะ
อ่าฮะ
กลิ่นมันจะแปลกๆอ่ะกลิ่นมันจะแบบ ไม่เหมือนกลิ่นบ้านเราอ่ะ
อืมเออใบสวยมากเลยนะ
นี่ไม่ได้ผสมเกสรมันก็เลยดูแบบ
ตัวนี้อ๋อตัวนี้ไม่ได้ผสมเกสรแต่ปกติตัวนี้ต้องผสมไหมครับ
เบี้ยวๆหน่อย ใช่ ปกติแล้วจริงๆแล้วน้อยหน่ามันมีทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมียอยู่ในตัวเดียวกัน
อือฮึ
แต่ว่าด้วยสภาพอากาศด้วยอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดตัวผู้เนี่ยมันไม่แตก เกสรที่ปลายเนี่ยเวลาหล่นมาเนี่ย มันก็จะไม่โดนตัวเมีย คือเหมือนว่าเกสรตัวผู้ไม่ใช่ว่าเกสรแท่งเดียวมันจะหล่นไปแล้วติดมันต้องมีแตกปลาย
อืม
มีแตกปลายบริเวณเกสรตัวผู้ด้วย ในส่วนของคนที่ปลูกไว้นานๆแล้วอันเนี้ยอาจจะไม่ต้องผสมก็ได้เพราะว่าการไว้ลูกอะไรเงี้ยลูกไม่สวยเขาก็เด็ดทิ้งเหลือแต่ลูกสวยๆที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไปอะครับแต่ถ้าเกิดเราจะทำผลไม้พรีเมียมเราก็ช่วยผสมเกสรลูกมันก็จะกลมสวย
อืม อ่าถ้าเน้นผล
อันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ถ้าเกิดอยากจะทำผลไม้ที่เกรดค่อนข้างพรีเมียมเราก็ไว้ลูกไม่ต้องเยอะแต่เราทำให้ลูกให้สวยพอลูกสวยเนี่ยน้ำหนักกิโลมันก็จะได้
อืม
ประมาณนั้น
อืม เราคิดไงตอนนี้ลงน้อยหน่าฝรั่งหรือว่าด้วยรสชาติหรือว่าด้วยความ
รสชาติ
รสชาติ
รสชาติเป็นหลักเลย
ต่างจากน้อยหน่าไทยไหมครับ
ถามว่าต่างกันไหมด้วยรสชาติของน้อยหน่าอาจจะไม่ค่อยต่างกันมากเพียงแต่ว่ามันมี ความอมเปรี้ยวนิดๆน่ะติดมาด้วยสำหรับน้อยหน่าสายไต้หวัน
อือฮึ
แล้วเขาก็พัฒนากันต่อเนื่อง ในสายของไต้หวันนะครับ
ว่าไงว่ารสชาติดี
รูปทรงก็สวยแปลกตาลูกใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ส่วนตัวของทุเรียนเนี่ยมันก็อยู่ประมาณที่ประมาณสัก1 กิโลขึ้นไป
โอ้โหลูกละ1 กิโลอ่ะเพื่อนเพื่อน
ใช่ต่อผล
เพื่อนๆดู นี่ใบสวยสีสวยเลย
มันก็จะเหมือนคล้ายๆ คล้ายๆทุเรียนเทศนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ทุเรียนเทศมันคือน้อยหน่า
เอาง่ายๆว่าลูกใหญ่ใครเคยเห็นทุเรียนที่ลูกใหญ่ๆนั่นก็ประมาณนั้นเลยแต่เป็นน้อยหน่าเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ใช่ แต่เป็นน้อยหน่าคือรสชาติมันจะไม่เป็นแบบเส้นๆเหมือนทุเรียนเทศเลย มันคือน้อยหน่านั่นแหละครับ
มันคือน้อยหน่า
อืม
ก็เอาง่ายๆว่าถ้าใครติดตามอยู่นะครับติดตามผมอยู่แล้วก็ติดตามคุณคริสผ่าน Facebook นะฮะหรือว่าทางYouTube ผ่านช่องของผมเองก็ตามเนี่ยคือเอาง่ายๆว่าอนาคตแน่นอนว่าจะมีน้อยหน่านะฮะสายไต้หวันให้ได้ทาน แน่นอน
ใช่ใช่ก็
อันนี้คือความตั้งใจไปแล้ว
ใช่ตอนนี้ก็ประมาณเนี้ยตอนนี้เริ่มตัดแต่งกิ่งแล้วก็กะว่าอีกประมาณสัก5-6 เดือนอ่ะ ถ้ามันติดผลเยอะอะไรเงี้ยก็อาจจะมา รีวิว ให้ชิมให้ดูกันว่ารสชาติมันเป็นยังไงส่วนตัวกินมาหลายสายพันธุ์แล้วอย่างที่พี่ไก่กินอ่ะ อันนั้นก็สับปะรดตัวหนึ่ง
สับปะรดตัวหนึ่งที่ผมชอบมากผมบอกเลยผมชอบมากเลยจริง
อ่า ใช่ใช่เพราะว่าคือถ้าเราชิมอ่ะเอ้ยเราชอบเนี่ยมันก็ควรที่จะต้องปลูกแต่ถามว่าคนอื่นเขาจะชอบด้วยไหมอันนี้เราไม่รู้แต่ถามว่าหลายๆคนที่เคยชิมอ่ะเขาบอกว่าอร่อยหรือแม้แต่คนที่ไปเที่ยวไต้หวันซึ่งเขาเคยกินไปแล้วเขาก็บอกว่าอร่อย
ๆ เอาไงว่าการันตีได้เลยว่ามันอร่อย
ใช่ครับ
ชัวร์หลายๆปากเนาะโอ้โหแล้วนี่
ใช่ใช่หลายๆปาก
อะไรเนี่ยมัน
ต้นตอนะครับต้นตอมะเดื่อฝรั่ง
อ๋อแสดงว่าเพาะไว้
มันเป็นเพาะต้นไม่ใช่มันเป็นต้นเพาะเมล็ด
อ๋อ
เออทีนี้มันก็นั่นแหละแตกออกข้าง
แต่ขึ้นมา
อืม
วิแต่ หน้าฝนนะอยู่ในโรงเรือนน่ะมันสวยนะ
ใช่
โอ้โหเนี่ยได้ลูกต่อเนื่องแน่เลยเนี่ย
อาจจะกันได้ไม่ถึงขนาด100%แต่ว่าด้วยตัวผลอย่างเงี้ย มันก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ภายในหน้าฝนซึ่งภายในหน้าฝนค่อนข้างน้อยที่เราจะทำผลนะ
โอ้ โหเพื่อนดูเพื่อนดู ดูให้ดูเนี่ยโอ้โหครับ นะคุณภาพสุดๆอะนะถ้าใครดูคลิปก่อนหน้าผมก็คงจะเห็นที่สวนผมนะครับ ลูกลายเพียบเลย <laughs> ลูกลายนี่ไม่ใช่ว่าลายแบบฟาราซีนะโอ้โหลายแบบ นะ แล้วกิ่งสวยมากแล้วดูดิว่าเขาเลี้ยงแบบว่า ดูกิ่งมันดิ โอ้โหนี่มันจะเท่า2 นิ้วผมแล้วนะ
กิ่งมันค่อนข้างอวบ
โอ้โหกิ่งอวบใหญ่แสดงว่าอาหารสมบูรณ์มาก นะครับ วันนี้ต้นอะไรเนี่ย
มะเดื่อชุมพรนะครับตอนนี้ก็เขาก็หันมาใช้ตอแบบนี้คือต้นทุนมันก็ได้ต่ำลงไง
อ๋อมะเหลืองชุมพร
ต้นทุนได้ต่ำลงแต่ถามว่ามันติดง่ายไหมมันก็ติดไม่ง่ายหรอกเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้ความชำนาญนิดนึง แต่ว่ามันคือมันเป็นไม้บ้านเราไงมันก็เหมาะอากาศกับอากาศบ้านเราเพราะฉะนั้น
อ๋อ
การที่จะเลี้ยงมะเดื่อฝรั่งให้มันแบบอยู่ได้นานมันก็ต้องอาศัยต้นไม้บ้านเรามาช่วยแต่ถามว่าไม้เมืองนอกมันก็ต้องเราก็ต้องปรับให้มันเข้ากับเมืองนอก
เพื่อ สภาพอากาศแล้วเนาะ
ใช่แต่ว่าคือด้วยความที่ว่ามันเป็นไม้ต่างถิ่นก็คือไม้ต่างถิ่น
ความได้เปรียบ
มันไม่ใช่ไม้บ้านเราใช่
เรียกว่าความได้เปรียบของสภาพอากาศครับคือถ้าเป็นเรียกว่าตระกูลเดียวกันน่ะแต่ถ้าอยู่ใน ท้องที่นั้นๆนะก็คือมันจะได้เปรียบกว่าทั้งอายุ ของต้น
ครับ
การให้ผลผลิตโอ้นี่ผมเห็นต้นนี้นี่ สวยมากสวยมาก อะไรไหนอ่ะ Desert King เหรอ
Desert King
โอ้ย
ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ได้ อัดปุ๋ยอัดแต่น้ำ
วันนี้ขนาดไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับนี่เพื่อนๆดู โอ้โห
แต่จริงๆผิวมันต้องดีกว่านี้
เนี่ย ใช่แล้วดูเนี่ยลูกนี้สวยมากเลยเนี่ย นะยังไงเพื่อนๆโอ้โหสวยมากี่ครั้งก็ ต้องแบบว่านะ สวนเนี้ย ใครอยู่ในกรุงเทพกันนะโอ้ยเอาเถอะครับ อยากทานผลไม้ ที่ติดอันดับหนึ่งของโลกนะครับแบบมีคุณภาพก็ นี่เลยสวนนี้เลยครับสวนบุญจง นะครับ อยู่เสรีไทยนะฮะย้ำอีกทีถ้าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้ก็สวนนี้อยู่ที่ซอยเสรีไทยซอยเท่าไหร่นะ
41ครับ
41เสรีไทย41อันนี้พุทราอะไรครับเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรพุทราการเจอเจ้า
การเจิดเจ้าไอ้พุทราน้ำอ้อยอะไรที่เขาเรียกกันหรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ลองดูว่าไม่รู้ว่ามันอาจจะต้องใช้แมลงผสมเกสรมั้งผมก็เลยลองเอามาไว้ในโรงเรือนดูว่ามันจะติดไหม
จริงดิ เหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันแค่ทดลองอ่ะเราก็ไม่รู้อ่ะแต่ถ้ามันติดโอเคเราก็จะไว้ในโรงเรือนก็จบ
อืม
ตัดปัญหาเรื่องห่อไป แค่ทดลองดูเฉยๆ
แค่ทดลองไม่เสียหลาย
แค่ทดลองดู
อ่ะ
ถ้ามันทำได้ก็ อาจจะ
อุ้ย
มีขยาย
นี่อันนี้ก็พาราซีครับผม
ครับไม้ประจำบ้าน
อันนี้คือเราจะมาดูน้อยหน่ากันใช่ไหมเนี่ย
ไม่น่าอยู่ข้างนอก
เราดูข้างนอกอันนี้พามาดูในโรงเรือนก่อนแล้วคือมาอัปเดตก่อนว่า เพื่อนๆที่แบบว่ารอนะครับผลไม้คุณภาพนี้ของคุณคิดก็ทำไว้แบบว่าอันนี้พานาซีนะลูกสวยสวย ไปเดี๋ยวลองตามคุณคริสไปดูต้น น้อยหน่านะครับ
เดินอ้อม
โอ้โหอันนี้เป็นโรคนะครับนี่ต้องทิ้งแล้วนะครับเนี่ย
<laughs> ว่า
อันนี้ต้องทิ้งแล้วนะครับอันนี้เป็นโรคดูใบพิการครับผมมีหลากสี
ขาดสารอาหารหรือเปล่ามันขาดสารอาหารหรือเปล่า
ขาดสารอาหารนะครับเนี่ยต้นนี้ฮะ ขาดสารอาหาร นะฮะต้องโยนทิ้งหน้ารั้วนะครับเดี๋ยวผมยกขึ้นรถไป อุ้ย60,000ได้ลงขนาดนี้เลยอ่ะโอ้โห แรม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 
เดินซอยนี้แล้ว
เข้าทางไหนเอาเดินซอยนี้
ใช่ซอยนี้มันแฉะ
อ่ะเราก็
เมื่อวานนี้ฝนมันเยอะ
ไปต่อครับเพื่อนๆฟลืดฟลืด ไม่ได้มานานแบบไม่นี่เลยอ่ะ อันนี้โคตรหม่อนนะครับ
อันนี้โคตรหม่อน
โคตรหม่อนดูต้นฮะโอ้โห นะเดิมๆที่มันอยู่ในกระถางแค่นี้ครับเพื่อน
ใช่ใช่ประมาณนั้น
เพื่อนดู
มันประท้วง
มันมาท้วง สักกระถางแตกเลยอันนี้ก็มะนาว ปกติข้างหลังก็มีมะนาวมีกล้วยอะครับ นี่ใช้พื้นที่เริ่มคุมแล้วเนี่ย
ประมาณนั้นเราก็พยายาม นี่หนานี่ ส่งต้นเริ่มได้แล้วก็เราก็ตัดแต่ง
อ๋อนี่คือคุณคิดเขาเริ่มตัดแต่งกิ่งแล้วครับ
ครับช่วงนี้เป็น เหมือนกับบางส่วนเขาก็เริ่มทำนอกฤดูแล้วล่ะ
นำคุณคิด
เพราะว่าอย่างเพชรปากช่องตอนนี้เขาก็เริ่มเก็บผลผลิตกันแล้ว
อันนี้ก็เป็นมะเดื่อของเรานี่ฮะคุณคิดห่อไว้อันนี้มันนอกโรงเรือนเนาะ นี่ฮะอยู่นอกโรงเรือน
นอกโรงเรือน โดนฝนอย่างที่บอกโดนฝนมันก็จะ
เนาะลายๆอย่างนี้แหละ
ใช่รสชาติมันก็จะจางๆหน่อย เนี่ยเห็นไหม
ใช่สีมันจะไม่ค่อยสวยโดนฝน
ใช่ ผิวเป็นอย่างเงี้ยข้อเสียของมันเป็นประมาณเนี้ยแต่ถ้าหน้าร้อนหน้าหนาวนี่ไม่ต้องห่วงสวย
นะ สวย ฝรั่งก็ยังมีเหมือนเดิมนะลูกค้าฝรั่งที่แบบชอบอกชอบใจส่วนนี้กันมากอะฝรั่งอะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
โอ้ยน้อยหน่าเยอะแสดงว่าคุณกิ๊ฟเก็บน้อยหน่า
ใช่ใช่แปลงนี้ จะเน้นน้อยหน่า น้อยหน่าเป็นหลัก
ดูครับอินทรีย์มาอินทรีย์ก็ดูกันแล้วกันนะครับนี่เห็นไหม เฮ้อเฮ้อเฮ้อนี่ นี่
นี่อันนี้พ่นยาฆ่าหญ้าไปแล้วเนี่ย
พ่นแล้วใช่ไหม
ใช่พ่นยาฆ่าหญ้าแต่ยาฆ่าหญ้ามันไม่ใช่ยาฆ่าหญ้าไอ้ที่เป็นเคมีนะ มันก็ได้แค่นี้แหละถ้ามันไม่เป็นเคมีมันก็ได้แค่เนี้ย
เป็นพวกอะไรนะที่เขาบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันก็จะมีพวกเกลือพวกอะไรพวกนั้นเป็นส่วนผสมไง
อ๋ อ
แต่ว่าเราไปใช้ไอ้ตัวนี้เป็นหลัก
อ่า
ไอ้ตัว สารจับใบอะ
สารจับใบ
ที่มันค่อนข้างแพงหน่อย
อือฮึมีราคาว่างั้นเถอะแต่ก็ยังว่าแหละด้วยเพื่อ
สารจับใบ
เราไม่ต้องใช้เคมีอะนะ
ก็เนี่ยก็เดินพ่นเลยไม่ใส่อะไรล่ะเดินพ่นอย่างเงี้ย
วันนี้หนานี่ต้นใหญ่ครับพี่นะต้นใหญ่มากเลยเพื่อนๆสูงสวย
อันนี้เร ดอิสราเอล ก็ต้องรอติดผลอยู่แต่ว่ามันก็ค่อน
ลองดู
อายุมันยังไม่ค่อยได้ เรดอิสราเอล
เริ่มตัดแต่งกิ่งแล้วนี่แสดงว่า
ใช่ใช่เป็นบางต้นนะเพราะว่าบางต้นมันยังเล็กอยู่
ลงนั้น
ค่อยทำทรงอันตัวไหนที่มัน ดูแล้วทรงหน้าแข็งแรงน่าจะปล่อยไว้ลูกได้เราก็ลองดู อาจจะปล่อยไว้ไม่เยอะสักลูกสองลูกอะไรอย่างเงี้ย ต่อต้นเพราะว่าเราอยากให้ต้นมันใหญ่เพราะบางต้นมันก็ใหญ่อยู่เราก็สามารถปล่อยได้อยู่
ก็แต่ดูจากโคนแล้วมันก็ไม่ธรรมดานะ เนี่ยถ้าดูจากโคน
อันนี้ประมาณปีนิดๆ
เนี่ยปีนี้เนี่ยคือต้นไม้ปีหนึ่งปกติพวกนี้มันจะออกลูกเร็วอยู่แล้วแล้วปีหนึ่งมันก็โอเคแล้วนะ คือโคนต้นมันใหญ่แล้วเนี่ย
น้อยหน่าที่เขาปล่อยไว้ลูกกันก็จะอยู่ในช่วงประมาณสักปีขึ้นไป ปีถึง2 ปีจะเริ่มเต็มที่แล้วเริ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย <coughs> จะมี เนเวอร์น้อยหน่าเนเวอร์ทุเรียน
น้อยหน่าทุเรียนน้อยหน่าเลเวอร์เนเวอร์เดี๋ยวพาไปดูใบนะครับเพื่อนๆนะเพื่อ
อ่า อ่า ใบก็จะค่อนข้างใหญ่ไม่เหมือนบ้านเรา
ใครศึกษาอยู่ครับนี่คือใบของน้อยหน่าเนเวอร์นะครับ
เผื่อ
นี่ขนาดใบเขานี่คุณคิดจับให้ดูระหว่างมือนะ
ใบมันจะไม่เหมือนเพชรปากช่องเท่าไหร่เพราะเพชรปากช่องใบมันจะเป็นริ้วๆบิดๆหน่อยแต่ถ้าใครเคยเห็นนะ ประมาณนั้น
แต่ผมมีเกษตรฝ้าย2ก็จะ ใหญ่แต่มันไม่ถึงนี่หรอก
อ่าใช่
ใหญ่แต่ไม่ถึงอันเนี้ย
ฝ้ายเกษตรสองที่สวนก็มี นี่อย่างเงี้ยอันนี้ก็ปล่อยลูกไม่ได้ผสมเกสรนะอันนี้ก็ปล่อยก็ถือว่า เยอะเหมือนกันนี่ขนาดไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่
อ๋อนี่คือลองปล่อยลูกแล้ว
อันนี้ฝ้ายเกษตร2อายุประมาณปีกว่าเหมือนกัน
อันนี้ดอกมันอันนี้คือเป็นกิ่งตอหรือว่าเสียบยอดนะครับ
อันนี้10 ยอด
เสียบยอดนะครับ เสียบยอดตอไทยใช่ไหม
ใช่ใช่เน้นตอไทยเป็นหลักแหละเพราะว่า
เนี่ยลูกมาแล้ว
มันค่อนข้างเหมาะกับบ้านเราตอไทย
นะก็ค่อยๆพัฒนากันต่อไปนะครับ เนี่ยลูก
ก็ถือว่าเป็นเนื้อหนาฝ้ายที่รสชาติโอเค โอเคเลยแหละ
นี่ต้นนี้ตัดแต่งกิ่งแต่กำลังครับออกนะครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวลูกตามมาแน่นอน เนี่ยกำลังแตกยอดแล้ว
น้อยหน่าออสเตรเลียหรือว่าเชอรี่โมย่า
เชอรี่มอย่าโอ้
ก็ไอ้พวกนี้ก็ติดลูกง่ายอยู่เพราะว่าในถุงดำก็ติดอยู่นะ
ในถุงดำติดลูกด้วยอะเพื่อนๆนะ
มันจังหวะมันได้ไงคือด้วยสภาพอากาศที่มันอยู่กับความชื้นอะไรอย่างเงี้ยเวลาดอกมันคืออย่างที่บอกเกสรตัวผู้อะถ้ามันยังไม่แบบแตกเดือยออกมามันก็ยังหล่นมาแล้วมันก็จะไม่ปะทะกับตัวเมียแต่ถ้าเกิด เกสรตัวผู้มันแตกฝอยแล้วอะถ้ามันหล่นมาเปอร์เซ็นต์ที่จะติดลูกมันก็มีเพราะฉะนั้นอากาศมีส่วนสำคัญถ้าอากาศมันแห้งมากอะไอเกสรตัวนี้มันจะเหี่ยวก่อนพอเหี่ยวปุ๊บแล้วมันหล่นไอเกสรตัวผู้มันเหี่ยวก่อนมันหล่นลงมามันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
อืม
ตัวเมียมันพร้อมอยู่แล้วแต่ตัวผู้สำคัญอยู่ที่ตัวผู้เขาถึงว่าเก็บเกสรตัวผู้มาช่วยผสมเกสรกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าก็ช่วยเขาหน่อยก็ดีนะมันก็ได้ผลเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ ได้ อย่างแรกเลยที่ได้คืออัตราการติดมากขึ้นแล้วก็ผลนี่ยังไงก็สวยแน่นอน
อือฮึ
L83 อย่างเงี้ย ลองดู
โอ้ยมีหลายตัวดูแล้วครับมีหลายตัวลูกค้าที่รอชิมผลก็เตรียมตัวรอกันเลยครับปีหน้า
พิซซ่า
มีหลายต้นแหละนับน่าจะเกิน20อะดูแล้วเนี่ย
ก็ตีถ้าว่าทำเป็นแปลงหนึ่งเลยอันนี้ก็
เออ
หรูจุนสือพวกเพชรเขียวสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยต้นอันนี้สับปะรดต้นแม่ก็เอาไว้ ปีนี้น่าจะเริ่มเต็มที่แล้ว
โอ้โหแล้วต้นใหญ่ๆนี่อะไรอ่ะ
เลดอติโมย่า
อ๋อ
ก็นี่จะได้เวลาตัดแต่งลูกแล้ว
เรดอะติโมยา
มันก็เป็นดอกอยู่เรื่อยแต่ว่าช่วงนี้มันยังอาจจะยังไม่ติด
ติดดอกละ
ต้องรอต้นสมบูรณ์หน่อยเพราะอันนี้ถามว่าต้นมันใหญ่แต่มันเป็นตอน้อยโหน่งไง ต้นมันใหญ่จริงแต่ว่ามันอายุมันยังไม่ได้
อืม
ใช่
แต่จริงๆแล้วต้นไม้ยังไงก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยอะนะ
ใช่ให้เวลาเขาปรับตัว
คือ ถึงแม้มันจะแบบว่า
คือมันไม่นานนะมันก็เหมือนผลไม้บ้านเราอะถ้าเราปลูกอะมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยไม่ใช่ว่า
อืม เอาจริงๆปีต้องปีสองปีไปแล้วอะนะถึงจะเริ่มแบบนี่ๆหน่อย
ใช่ใช่ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยไอ้นี้ติดง่ายครั่งไต้หวันครั่งไต้หวันความพิเศษของมันคือเมล็ดเล็ก
เมล็ดเล็ก
เมล็ดเล็ก
นี่ไปแอบเก็บตอนไหนเงียบนั่นเราไม่ได้คุยกันนานนะดูเดี๋ยวโห
ไม่ได้เก็บแต่ว่ามันก็โตขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละ
ไปแอบซุ่มทำไม่หนาดูดินี่รูปสวยครับ
ประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ผสมนะแต่ลูกมันก็ทรงสวยนะพูดถึงลูกมันเต็มมันไม่บิดเบี้ยว
เนี่ยทรงแบบเป๊ะเลยเนี่ยกลมติ๊กเลยอ่ะ
อั นนี้ก็ไม่ได้ผสมแต่มันก็ยังออกเบี้ยวๆหน่อย ไม่ได้ช่วยผสมเกสรแต่ก็โอเคก็ถือว่าลูกผลค่อนข้างสวยติดลูกง่ายอยู่ไอตัวครั่งไต้หวัน เป็นฝ้ายนะตัวนี้เป็นฝ้าย ลักษณะมันจะเป็นฝ้าย
น้อยหน่าฝ้าย ไต้หวัน อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับก็คือ จะมาอัปเดต ในส่วนของสวนของ คุณคริสนะครับสวนบุญจงตอนนี้ถ้าใครอยากชิมผลน้อยหน่าก็ ปีหน้าเนาะ
ปีหน้าได้ชิมแน่นอนเพราะว่าระยะของมันจะอยู่ที่ประมาณ6
ปีหน้า
เดือนขึ้นไปที่มันจะสุกอะไรประมาณเนี้ย เดือน
อ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมประมาณนี้นะครับเราก็ มีความคืบหน้ายังไงหรือว่าคุณคริสมีผลติดให้ดูยังไงก็เดี๋ยวพยายามจะเก็บภาพแล้วก็ มีโอกาสชิมก็จะชิมให้ดูว่าแต่ละตัวมันเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนผมมาคุณคิดนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ